วันนี้เราจะมาแกะกล่องเซรามิกวีเนียร์กันดูนะคะว่าเราได้รับอะไรมาบ้างในกล่องนี้นะคะพี่เกดจะให้ดูนะว่าที่สำคัญที่สุดที่ดีที่สุดของเราก็คือตัวนี้นะคะ เราเป็นวัสดุเกรดพรีเมียมนะคะ Lizzy Place นะคะก็คือยี่ห้อของเกรดวัสดุที่เราทำสำหรับเซรามิกวีเนียร์ของเรานะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะจ๊ะ นะคะว่าวีเนียร์ครึ่งซี่นะคะ มันเขาจะแปะแค่ด้านหน้าฟันนะคะ สวยมาก เห็นไหมคะ อันนี้คือการทดลองใส่ก่อนนะคะ โดยที่ว่ายังไม่ได้ใส่บนฟันจริงให้ลูกค้านะคะ อันนี้นะคะจะเห็นว่าการทำเซรามิกวีเนียร์เราก็จะใส่ลงไปบนฟันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าเซรามิกวีเนียร์เราจะแปะแค่ด้านหน้าฟันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะอยู่แค่ด้านหน้าฟัน ซึ่งเซรามิกวีเนียร์เป็นแผ่นบางๆนะคะ บางมากค่ะ